ไม่ได้ตองนี่เป๊ะแห้งได้หายแบ่งพันข่อยสองรอบแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะขอบคุณทุกคนนะขอบคุณมากขอบคุณมากนะคะ ไม่เป็นไรนะคะเรายิ้มยิ้มทุกคนพบเจอปัญหากันได้ปัญหาทุกปัญหามีทางออกนะคะ ก็หนูโอเค happy ให้เรายิ้ม เรายังยิ้มได้
เมื่อวานกูให้ไปแล้วกูบ่ให้แล้ว เมื่อวานกูให้ไปแล้ว
โอเค
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนนะคะ
เมื่อสักครู่นี้เนี่ยเป็นคลิปล่าสุดครับคุณผู้ชมหลังจากที่ลำไยไหทองคำเนี่ยโดนดราม่าเรื่องความรักนะหลังจากที่มีการออกมาโพสต์บอกว่าโสดแล้วก็เลิกกับปุ้ยแอลกอฮอล์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคุณผู้ชมก็มีการพูดบนเวทีแสดงคอนเสิร์ตนะคุณผู้ชมบอกว่าไม่เป็นไรนะคะเรายิ้มยิ้มเพราะว่าทุกคนเนี่ยเจอปัญหากันได้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ย้อนไปก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีเหมือนกันนะคุณผู้ชมซึ่งเป็นคลิปที่ปุ้ยแอลกอฮอล์เนี่ยก็ได้ไปเล่นคอนเสิร์ตเหมือนกันแล้วก็มีการพูดถึงแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับลำไยเหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูกันหน่อยครับว่าทั้งสองคนเนี่ยหลังจากที่เจอมรสุมปัญหาใหญ่ครั้งนี้เนี่ย ไปเล่นคอนเสิร์ตแล้วเนี่ยสังเกตดีๆนะคุณผู้ชมว่าความสุขเนี่ยก็ต้องเติมเต็มให้กับแฟนคลับหน้าเวทีนะฮะส่วนความในใจลึกๆแล้วเนี่ยแน่นอนว่ามีความกังวลใจมีความเศร้ามีความแบบโอหลายอย่างนะฮะแต่ว่าสุดท้ายแล้วทั้งคู่ไม่ว่าจะลำไยเองนะฮะหรือว่าปุ้ยแอลกอฮอล์เองเนี่ยก็เป็นศิลปินที่มืออาชีพนะเวลาอยู่หน้าเวทีเนี่ยก็สลัดทุกอย่างทิ้งได้แล้วก็มอบความสุขให้กับแฟนๆหน้าเวทีได้อย่างเต็มที่นั่นเองครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันหน่อยครับ
ไม่ได้ตองนี่เป๊ะแห้งได้หายแบ่งพันข่อยสองรอบแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะขอบคุณทุกคนนะขอบคุณมากขอบคุณมากนะคะ ไม่เป็นไรนะคะเรายิ้มยิ้มทุกคนพบเจอปัญหากันได้ปัญหาทุกปัญหามีทางออกนะคะ ก็หนูโอเค happy ให้เรายิ้ม เรายังยิ้มได้
เมื่อวานกูให้ไปแล้วกูบ่ให้แล้ว เมื่อวานกูให้ไปแล้ว
โอเค
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนนะคะ
ต้องต้องพึ่งพี่น้องทุกๆคนเป็นจำนวนมากในการส่งกำลังใจให้ผมอันนี้อันนี้ดีใจมาก แต่ แต่พี่น้องไม่ต้องเศร้าไปกว่าผมนะเพราะว่าผม ผมผมไม่ผมผมไม่ได้เราไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน ผมพูดประโยคสั้นๆว่า น้องลำไยของพี่ๆเขาเป็นคนนิสัยดีเขาเป็นคนดีจะไม่มีอะไรมาทำร้ายเขาได้เชื่อผมอันนี้เชื่อผมได้เลย เชื่อผมนะฮะ ผมผมอยู่กับเขาตลอดเวลาผมรู้ทุกสิ่งทุกอย่างดีดีกว่าใครๆผมรู้ทุกอย่างดีกว่าเพจข่าวผมรู้ทุกอย่างดีกว่านักข่าวพี่ๆเชื่อผมเถอะ เชื่อผมได้เลยนะครับ เขาเขาเป็นเด็กที่ดีคนหนึ่งและดีมากๆจะไม่มีอะไรทำลายเขาได้นะครับพี่ๆไม่ต้องกังวลนะครับนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณสำหรับกำลังใจนะนะครับ แล้วก็ อันนี้ผมพูดถึงความรักทั่วๆไปเราไม่ว่าจะเป็นรักแบบครอบครัวเป็นแฟนเป็นเพื่อนเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นหลานนะฮะเป็นธรรมชาติของชีวิตของคนเรา ไม่มีอะไรที่เป็นของเรานะครับสักวันหนึ่งก็จะจากเราไปแม้กระทั่งญาติพี่น้องหรือเพื่อนที่เรารักที่ยืนข้างๆในสักวันหนึ่งก็จะไปเป็นธรรมชาติเป็นแบบนี้แหละครับอันนี้เป็นความจริงมีเพียงเท่านี้ แต่ผมไม่ได้ผมไม่ได้เป็นทุกข์อะไรมากนะครับพี่ๆจริงๆจริงๆนะครับขอบคุณมากๆนะขอบคุณที่ติดตามแล้วก็สนับสนุน